โอ้ทุกวันนี้มันยิ่ง กิเลสตัณหามันยิ่งมีอำนาจประกาศลั่นทั่วแดนโลกธาตุ มันน่าสลดสังเวชจริงๆนะ ไม่ว่ากิริยาอาการอะไรๆที่แสดงออก จากสัตว์จากบุคคล มันออกหน้าออกตาตั้งแต่เรื่องอันเดียวนี้หมด แต่เจ้าตัวไม่รู้สิ ไม่เห็นโทษของมัน มันถึงได้ ทำอย่างเต็มเต็มใจตั้งใจตั้งจิตตั้งใจทำ โดยทำ ไม่ใช่ทำด้วย สักแต่ว่าทำมันทำจริงๆเชื่อมันเชื่ออย่างฝังใจจริงๆว่าเป็นของดี อย่างพวกทุจริตคดโกงรีดไถไปเลยนั่นดูสิ จะเป็นอะไรไปถ้าไม่ใช่ตัวนี้ ตัวกิเลสความโลภ ความโกรธราคะตัณหาว่าเป็นสามตัวนี้เป็นการไปแย่งออกจากปากมันได้มันกัดเอาแหลก แต่มันความธรรมะได้เบิกเข้าไปตรงนั้นนะมันแตกกระจายไปแล้ว อะไรมันจะกลืนได้ลงคอของสกปรก อืมการรีดการไถการคดการโกงการทุจริตทั้งหลายมันของสกปรกแท้ๆในแง่แห่งธรรมทั้งหลายมันจะไปกลืนลงได้ยังไง เจ้าของตายตายไปเฉยเนี่ย ไม่กลืนกลืนกลืนไม่ได้กลืนไม่ลงไม่ยอมกลืนแต่ยอมตายนั่นจึงว่าเชื่อธรรมเชื่ออย่างนั้นเลย มันเป็นในหัวใจเองนะ เมื่อถึงขั้นมันเป็นมันเป็นจริงๆนั่นแหละที่ว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วจะไม่เชื่อธรรมได้ไง มันเห็นอยู่ในหัวใจเจ้าของ มันรู้อยู่นั่น อะไรคอขาดก็ขาดไป แต่ธรรมกับใจยังไม่ยอมแยกจากกันไม่ยอมขาดเนี่ย นี่เรายังคิดถึงเรื่องพระอรหันต์ท่าน ไปฉันจังหันที่บ้าน สกุลหนึ่งทำ เจรไนทองเจรไนแก้วอะไรๆหลายอย่าง แล้วก็เลื่อมใสท่านนิมนต์ท่านไปท่านก็ไปสงเคราะห์ทุกทุกวันทุกวันนะ ไปฉันที่บ้านเขาทุกวัน แล้ววันนั้นมันเผอิญยังไงก็ไม่ทราบ กำลังทำ เนื้ออยู่บนเขียงอ่ะ ไอ้ไอ้ช่างเจรไน กำลังทำเนื้ออยู่บนเขียง เลือดเนื้ออะไรๆก็เปื้อนเกลอะ อยู่กับมือนี่พอดีเขาเอาแก้วมาให้ก็เลยเอาทั้งมือเปื้อนๆจับเอาแก้วจะเอามาเจรไนแก้วนั้นไม่ใช่แก้วธรรมดาแก้วพระราชานั่นด้วยนะ อืม ไม่ใช่แก้วธรรมดาเลยนะ ซึ่งอำนาจสูงสุดหัวขาดได้นะ เมื่อผิดพลาดไป จากแก้วทั้งนั้นแล้วพอดีลูก ร้องภายใน ในเรือน โดดเข้าไปเลยเอาแก้ววางไว้บนเขียงเลย นกกระเรียนมันก็อยู่นั่น มันไม่ได้คิดว่ามันจะกิน พอโดดเข้าไปเอาลูกในนั่น อย่างผู้ชายนั่นเนี่ย เมียไม่อยู่ ตอนนั้น วิ่งเข้าไปเอาลูกให้ ลูกร้องไห้อยู่ใน เสร็จแล้ว ออกมา พระองค์นั้นพระอรหันต์ท่านก็นั่งเห็นอยู่ดูอยู่ พระอรหันต์องค์นั้นนกกระเรียนอยู่นี่ ก็เห็นนกกระเรียนมาโฉบ เอาแก้วกลืน เพราะมันเข้าใจว่าเนื้อ ชิ้นเนื้อ มันเปื้อน แก้ว มันเปื้อนกับชิ้นเนื้อ ท่านก็โอกุตายว่าปรงธรรมสังเวชแล้วกัน ถ้ากูบอกนี่เขาก็จะฆ่านกกระเรียน ถ้ากูไม่บอกเขาก็จะฆ่ากูภาษาเราว่างั้นนะ โอ้ตายกูตาย ท่านอาจจะยังไม่คิดถึงแง่ที่ว่าขอความกำชับกำชาไว้กับเขา คืนนกเรียนคืนไปแล้วอย่าด่วนฆ่าแล้วให้พยายามมันถ่ายออกมาเองแล้วค่อยเอา นั่น มันก็พอได้นะแต่ในหนังสือท่านไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น หากว่าธรรมดาเราจะคิดอย่างนั้นนะ เราก็จะบอกแล้วห้ามไม่ไม่ฆ่านกกระเรียนเป็นอันขาด ถ้าจะฆ่านกกระเรียนให้ฆ่าอาตมาเสียจะบอกเป็นเครื่องยืนยันเอาชีวิตของเราเป็นเครื่องประกันไว้อย่างนั้นบอกก็ดีนะ ว่านกกระเรียนนี้กิน นกกระเรียนนี่มันจะถ่ายแล้ว ไม่ปล่อยมันไปที่ไหนมันถ่ายออกแล้วก็เอา มันจะบอกอย่างนั้น แต่ห้ามฆ่าเป็นอันขาดว่าถ้าจะฆ่านกกระเรียนให้ฆ่าอาตมาเสียเราก็จะว่างั้นถ้าเป็นเรานะ นั่นนะ อันนี้ท่าน เมื่อเวลาเขามาถามท่าน ท่านท่านไม่ตอบนะว่าแก้วอยู่นี่ไปไหน ท่านก็ไม่ตอบเพราะท่านเห็นนกกระเรียนกินอยู่นี่ แต่ว่านกกระเรียนกินแล้วเขาก็จะฆ่านกกระเรียนท่านว่างั้นในหนังสือ ออกจากนั้นก็เขาก็จะถามเราเมื่อเราไม่ได้เอาเราก็เราก็จะบอกว่าเราไม่ได้เอา ไม่ใช่เราจะเป็นใครแน่เขาก็จะว่ามันก็เป็นจริงๆมันก็ว่านี่ อืมโมโมโหโทโสขึ้น ขึ้นเดี๋ยวนั้นเลยนะเอาเชือกมารัดคอท่าน ท่านก็บันดลบันดาลเชือกมารัดคอจนกระทั่งถึงเลือดท่านทะลักออกมาจากปากจากข้างในออกมาปาก รัดคอท่านถึงขนาดนั้นนะท่านก็ไม่กล้าท่านไม่พูด เพราะท่าน สงสารนกกระเรียนนั่นน่ะเห็นไหม นี่แหละหลักฐานยืนยัน ของใจที่บริสุทธิ์ตายก็ตายไปไม่ยอม ที่จะให้คนอื่นตาย และไม่ยอมที่ทำทุจริต นั่นคือธรรมชาติที่บริสุทธิ์แท้ๆนั่นแหละพระอรหันต์ที่พระอรหันต์เป็นอย่างนั้นแหละ ท่านเป็นพระอรหันต์นี่เขียนไว้ในหนังสือ เชือกรัดคอท่านเขารัดท่านเข้าไปจะให้ตาย พูดดูพูดหยาบโลนที่สุด ไม่ใช่มึงจะเป็นใครเอาวางนี่ เอามึงเลยนะ มันก็รัดคอท่านแล้วก็ พอนี้ เลือดมันก็ทะลักออกมาจากปากท่าน พุ่งไปตกนอก แล้วนกกระเรียนตัวนั้นก็มาฉกกินเลือดอีกแล้ว แล้วกำลังโมโห ไอ้ชายคนนั้นอ่ะบุรุษคนนั้นกำลังโมโหก็เตะนกกระเรียนนี่กลิ้งเป็น ชักไปเลยทีนี้ ท่านก็เลยทำมืออย่างนี้ทำทำมืออย่างนี้แล้วเขาเขาก็ ละ ปล่อยมันเชือกให้ยานออก แล้วเป็นอะไรนั่น เดี๋ยวอาตมาจะพูด แต่ นกกระเรียนนั่นเป็นยังไงตายแล้วยัง มึงจะตายกับนกกระเรียนเหรอไปนั้นอีกนะอืมเปล่าไม่ไม่อย่างนั้นหรอกคืออยากจะถามว่านกกระเรียนมันตายตายแล้วยัง ไปจับนกกระเรียนนี่ตายไม่ตายก็ดูสิตามีนะทั้งนี้ มาดูไม่ตายแล้วท่านก็ดูตายเออทีนี้จะอาตมาจะพูดให้นะนะ พูดเลยดี เพราะท่านไม่มีกิเลสท่านไม่มีความโมโหโทโส จะว่าอะไรเขามันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรคนประเภทนี้ดุมันก็ไม่เกิดประโยชน์แล้วมันก็ถ้าเอาไม่เอามาใช้กิริยานั้น เพราะความดุในหัวใจของท่านจริงๆมันไม่มี นอกจากจะเป็นกิริยาแห่งธรรมที่แสดงมาเท่านั้น แล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์ท่านก็ไม่แสดงเสียมันไม่เกิดประโยชน์ ก็เลยบอกโดยตรง เออที่อาตมาจะบอกนะว่า อาตมาไม่ได้เอาแก้วของคุณนั่นน่ะนกกระเรียนนี่มันโฉบกินมันเพราะมีเลือดติดอยู่ในแก้วนั้น มันโฉบ กินกลืนเข้าไปข้างในนั่น ลองผ่าดูที่มันตายแล้วอย่างนี้ ผ่าก็เห็นเห็นก็ร้องโกกตอนที่ยัง ยังไม่นั่นนั่นเมียมานะ พอเมียมาก็ เข้าไปในห้องหาเมีย บอกว่าพระองค์นี้เอานกเอาแก้วเราไป จริงๆนะเล่าคอขาดแต่แล้วคราวนี้พระราชาจะตัดคอเรา ทางเมียก็โอ้แกแกดีนะเมียนะ เมื่อตายก็ขอตายไปเถอะเราพระองค์นี้ท่านเอาไม่ได้ท่านไม่เอาบอกอย่างนี้ เราจะตายก็ตายไปเถอะทั้งเราทั้งลูกทั้งเต่าทั้งพ่อทั้งแม่ตายก็ตายไปเถอะอย่าไปว่าอะไรท่านเลย เมียนะ ท่านไม่เอา แล้วเชื่อวางอยู่เลยนั่นเมียมันยัง โกรธให้เมียอีก มึงจะตายกับพระองค์นี้อีกหรือก็อีกแหละ โมโหให้เมีย แล้วออกมาก็จะมาทำนะ ยังตอนนั้นยังไม่ได้ทำพระองค์นี้นะไปพูดกระซิบกระซาบกับเมีย ที่เมียไม่เห็นด้วยหรือโมโหออกมาจึงมาทำเมียก็อยู่ในห้องเมียก็ร้องห่มร้องไห้ทำไง ทีนี้พอได้เหตุได้ผลจริงๆแล้วมันผ่ามานก แก้วมันอยู่ใน ท้องนกกระเรียนจริง ร้องโคกเลยร้องไห้ ขอขมาโทษท่านก็บอกว่าไม่มีโทษมีกรรมอะไรแหละมันเป็นโทษของวัฏฏจักรท่านว่าอย่างนี้นะมันโทษของวัฏฏะ คุณก็ไม่มีโทษอาตมาก็ไม่มีโทษมันโทษวัฏวัฏฏะต่างหากละท่านก็แก้ไปนั่นเสีย ท่านก็เลยลาก็ไม่ทราบว่าท่านได้กินข้าวไม่กินข้าวในวันนั้นนะ ไม่ปรากฏว่าท่านได้ฉันอาหารนะ ตั้งแต่บัดนั้นท่านตั้งคำสัตย์ไว้ปุ๊บทันทีเลย ท่านจะไม่ไปฉันและและไม่เข้าไป ชายคาของบ้านใดเด็ดขาดจนกระทั่งถึงวันตายท่านบอกอย่างนี้เลยนะ ไม่ว่าจะไปฉันบ้านใดเลย ฉันบ้านใดท่านก็ไม่ไปฉัน จะเข้าไปรังคาเรือนหรอกท่านก็ไม่ยอมเข้าไป จนกระทั่งถึงวันตายท่านบอกนี้เลยท่านตั้งสัจจะ ตั้งแต่บัดนั้นท่านไม่เคยไปฉันบ้านใครจนกระทั่งท่านท่านนิพพาน นี่เป็นเรื่องของพระองค์นี้ ทีนี้ผู้หญิงคนที่เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้เห็นเขา เห็นผัวทำอะไรเมียเออทำอะไร พระเถระจน เลือดทะลักออกมา ก็ร้องไห้นะ แล้วผู้หญิงคนนี้เวลาตายแล้วไปสวรรค์ว่างั้นพระพุทธเจ้าตรัสจะไปเลยจะจะผิดไปตรงไหน แล้วผู้ บุรุษคนนี้ตกนรกท่านจึงกล่าว ว่าผู้ทำดีไปสวรรค์ เวลาเป็นพุทธวาสิตแสดงออกมา ว่าผู้ทำชั่วไปนรกนั่นแหละดูความสัตย์ความจริงของพระอรหันต์ จิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเป็นอย่างนั้นจะเอนไปตามโลกอันไหนเอนไปไม่ได้ หลักธรรมชาตินั้นไม่อำนวย เพราะโลกกับกับธรรมหรือ สมมุติกับวิมุตติมันต่างกัน วิมุตติมีอะไรไปเกี่ยวข้องกับสมมุติวะเนี่ย ไอ้เรื่องเป็นเรื่องตายแล้วนี่มันเรื่องสมมุติ ท่านจะมาเสียดายอะไร ท่านไม่ทำ ความเมตตาอ่อนนิ่มไปหมดท่านจะทำได้ลงคอหรือไปบอกเรื่องให้ บอกให้นกตาย เพื่อชีวิตของท่านยังอยู่ท่านไม่นะ นี่มันมีใน หนังสือใน พระพุทธเจ้าเองเนี่ยรู้จิตของ ผัวเมียทั้งสอง คนหนึ่งจิตใจดี สงสารท่าน เราจะตายก็ตายไปเถอะผู้กับผัวตายหมดครัวเรือนเรานี่ก็ยอมตายเถอะ แต่พระราชาจะตัดคอก็ตัดให้ตัดไปเถอะ ส่วนที่เราจะเชื่อว่าท่าน พระองค์นี้ท่านจะเอานั้นเราเชื่อไม่ได้แล้วเราไม่เชื่อว่านี่เลยนะ เรายอมตายก็ดีกว่า เพราะเราเชื่อท่านมาฝังใจแล้วนี่ว่า ท่านเป็นพระอรหันต์พูดขนาดนั้นนะ พอดีก็ก็เป็นอย่างว่าที่นี่เวลาตายแล้ว เวลา นั่น เมียร้องร้องไห้เห็นผัวรัดคอของ พระอรหันต์ มันเชือกรัดคอรัดคอเข้าไป เมียก็ร้องไห้ทำไงช่วยไม่ได้ ก็พระองค์นั้นก็ไม่เห็นถึงกับตาย พอพอพอพระพอ พระน้ำไม่ตายแล้วเมียก็ ก็เราเรียกว่าฟื้นเนี่ยนี่บนลาตายแล้วเมียนี่ไปสวรรค์มันบอกว่างั้นนะ ผัวลงนรก ใคร ไม่ใช่พระเจ้าจะเป็นใครรู้จิตของคนทั้งสองนี้นะ ก็ดังที่ผมเคยพูดว่า ทั้งข่าวมันเกาะอยู่เพดานถ้ำนะ สวดมนต์พระสวดมนต์แล้วได้มันได้ยินแล้วมันคล้อยมันจิตใจมัน เคลิบเคลิบเคลิ้มมันไพเราะเพราะพริ้งพูดง่ายๆเสียงอัดเสียงธรรมมันซึ่งกันในจิตใจมันเลยเพลินเผลอเพราะจิตมันอยู่กับธรรม แล้ว ตีนมันก็หลุดแล้วก็ตกลงมา หน้าถ้ำถูกหิน ตาย แล้วไปสวรรค์ทั้งหมดค้างคาวเหล่านี้นะฟังสิ พระเจ้าท่านเล็งญาณทราบหมด ว่าไง อืมไม่ได้พูดแบบด้นเดาเกาหมัดนี่นะ พระเจ้ารู้หรือพระอรหันต์และพระอรหันต์บางองค์รู้ แต่ไม่ใช่ทุกองค์สำหรับพระอรหันต์เลยตามแต่อุปนิสัยของท่านมีทางในทางไหนนั้นรู้ ผู้ไม่มีในทางนั้นก็ไม่รู้แต่พระพุทธเจ้านี้ร้อยทั้งร้อย พันทั้งพันแสนทั้งแสนล้านทั้งล้านรู้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็ว่าไปสวรรค์ เพราะเสียงธรรมมันแตกนะ ซึ้ง เสียงเสียงธรรมกับเสียงโลกเสียงสงสารมันผิดกัน เสียงโลกมันเป็นพิษเสียงธรรมเป็นคุณต่อจิตใจ